โดยเฉพาะคดีจำนำข้าว คดีหวยบนดินนะที่ทักษิณโดนมาจำคุก นะครับซึ่งแน่นอนนะโอกาสที่จะ เกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้โดนมาตรา 157 เรื่องหวยบนดินนะเรื่องจำนำข้าวเคยโดนมาก่อนเนี่ยมีโอกาสจะเกิดกับเงินดิจิทัลเนี่ยสูงมากนะครับถ้าเกิดขึ้นมางานนี้ต้องโดนทั้งแพ่ง และอาญาใครที่เข้าร่วมขบวนการก็ไม่ต่างจากบุญทรงฮะซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ สุดท้ายติดคุกถึง 45 ปีเลยทีเดียวฮะเรื่องนี้ต้องจับตามองนะฮะ ทำได้นะฮะแต่รัฐธรรมนูญกำหนด เรื่องของการทำประชานิยมนั้นทำไม่ได้นั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับคงเกี่ยวข้องกับการอภิปรายไม่ เริ่มต้น ก็เกี่ยวข้องกับการอภิปรายงบประมาณของรัฐบาลนะยกแรกซึ่งปรากฏว่าโดนถล่มอย่างหนักครับมีคำเตือนจากคุณชวนหลีกภัย อาจจะติดคุกนะครับเหมือนกับลูกพี่ของเขาที่ผ่านมา
ว่า
พอแล้วครับท่าน
นะครับนิดเดียวครับท่านประธานนิดเดียว
นะครับ เดี๋ยวก็เป็นการประท้วงกันไปตลอดนะครับท่านวิโรจน์ท่านจะพูดกับ
มันต้องประท้วงนะฮะท่านประธานเพราะว่ามันเสียหายนะฮะท่านประธาน
เห็นไหมครับ
ผมขออนุญาตประท้วงท่านพัฒนาครับ
เอาแล้วครับ
เรียกผมน้องๆผมไม่เคยมีพี่ชายสันดานแบบนี้
พอแล้วไม่เอานี่เห็นไหมท่านต้องถอนแล้วไม่ได้นะครับคราวนี้ ท่านวิโรจน์ต้องถอนแล้วนะครับส้มหล่นในนั้นยังไม่สำคัญ
ผมอย่างนี้ท่านประธานไม่เป็นไรฮะท่านพระท่านวิโรจน์นะครับ
ท่านไปว่าเขาทั้งสันดานไม่ได้ครับ หยุดนะครับ ไม่ให้ใครพูดแล้วนะครับ ท่านวิโรจน์ท่านต้อง นะครับ
ผมเคารพท่านประธานครับผมขอถอนคำว่าสันดานผมขอแก้เป็นว่าผมไม่เคยมีพี่ชายแบบนี้ก็แล้วกันครับ
ครับ นะครับฟังท่านนายกกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับรอฟังท่านดีกว่า นะครับ
เมื่อกี้นี้มีการพูดถึงเรื่องแรงงานนะครับ ก็ผมขออนุญาตตอบในภาพรวมก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิด ท่านรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง มาก็ท่านอาจจะมีการชี้แจงตามมานะครับ เมื่อกี้นั่งฟังอยู่นิดนึงก็ใจเย็นกันนิดนึงนะครับ ยังเช้าอยู่เลยนะครับ วันนี้เราอยู่กันดึกนะครับ ยิ้มแย้มบ้างมีรถท่านสมาชิกบางท่านยังหน้าขรึมขำเลยนะครับ ประเทศเราจริงๆแล้วเนี่ยเป็นประเทศที่โชคดีอย่างหนึ่ง
รัฐบาลส้มหล่นพูดมาหลายครั้ง
นะครับ
พรรคท่านไม่ให้ความเคารพกับกฎหมาย กับการที่มีการโปรดเกล้ามาเพราะฉะนั้นขอให้ทางพรรคก้าวไกลกำชับผู้อภิปรายทุกๆท่านด้วยค่ะ
ท่านประธานครับผมขอ
ท่านประธานคะต้องให้ผู้ประท้วง
เดี๋ยวผมจะวินิจฉัย
ให้ผู้อภิปรายเมื่อกี้
ตกลงจะหยุด
ถอน
ทั้งหมด
หรือยังฮะ
ก่อนค่ะ
นะครับ
ท่านนายกเศรษฐาก็นั่งอยู่ตรงเนี้ย
ครับพอละ
ท่านจะใช้สิทธิพาดพิงก็ได้แล้วท่านเกี่ยวอะไรสสเพื่อนของผมพูดว่านายกส้มหล่นนายเศรษฐาทวีสินคือนายกส้มหล่น
พอแล้วครับ ท่าน
ท่านมาพูดอะไรรัฐบาลส้มหล่น
เมื่อกี้ท่านพูดชัดเจนว่านายกรัฐมนตรีเป็นนายกส้มหล่นซึ่งเป็นการด้อยค่าอย่างเห็นได้ชัดค่ะเราผ่านการพิจารณาจากรัฐสภาด้วยคะแนนเสียง486เสียง
ไม่แน่ใจว่าท่านประธานจะให้ผมถอนคำไหนครับเพราะว่าเมื่อกี้ท่านผู้ประท้วงกล่าวหาผมนะครับว่า ผมพูดคำว่ารัฐบาลส้มหล่น
รัฐบาลส้มหล่นครับ
แต่ว่าผมไม่ได้พูดคำว่ารัฐบาลส้มหล่น คำที่ผมพูดคือนายกส้มหล่น ท่านประธานช่วยวินิจฉัยด้วยครับว่าจะให้ผมถอนคำว่ารัฐบาลส้มหล่นหรือนายกส้มหล่น
ก็เหมือน ครับ ท่านพูดอะไรนะครับส้มหล่นตรงนั้นถอนไปดีกว่านะครับ ไม่ว่ารัฐบาลหรือนายกครับ
ท่านประธานคะ ต้องถอนทั้งรัฐบาลส้มหล่นและนายกส้มหล่นนะคะ
ในการประชุมเดินหน้าต่อนะครับ ผมขอถอนนะครับคำว่าส้มหล่นครับเปลี่ยนเป็นคำว่าส้มทั้งแผ่นดินครับ
ครับ
ท่านวิโรจน์ยังไม่ได้ ถอนคำพูด
ตอนเขาพูดเรื่องไหนครับ
นายกส้มหล่นค่ะ
ท่านวิโรจน์เขาไม่ได้พูดดิ
พูดค่ะ
มาพูดเหรอฮะ <laughs> มาอีกคน
ผมขอประท้วงครับ
ไม่ต้อง
ท่านสรัสนันครับให้ท่านสรัสนันถอนคำว่าส้มหล่นเพราะท่านพูดเยอะที่สุดในสภาแล้วครับตอนนี้
ประท้วง ไม่เอาคนละเรื่องเลย คนละเรื่องกันนะ
เมื่อกี้นั่งฟังอยู่นิดนึงก็ใจเย็นกันนิดนึงนะครับยังเช้าอยู่เลยนะครับวันนี้ต้องอยู่กันดึกนะครับยิ้มแย้มบ้างมีรถท่านสมาชิกบางท่านยังหน้าขรึมขำเลย
ถ้าจะ เสนอแนะก็อย่าไปล้ำเส้น ก็คืออย่าไปติดคุก อย่าต้องหนีออกต่างประเทศ อย่าทำอะไรก็ตามที่มีปัญหาเมื่อท่านพ้นตำแหน่ง วันนี้รังวัดไม่ได้ท่านครับ ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่ เราไม่อาจทราบได้ แต่สิ่งที่คุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์เขาตรวจสอบนั้นเป็นประโยชน์กับท่าน ว่า ท่านสามารถที่จะชี้แจงสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ ผมกราบเรียนท่านประธานว่ามาตรฐานที่ เสนอมาที่ผมเรียนไป5ท่านไม่ขอเอ่ยชื่อ1ท่านเสียชีวิตไประหว่างรอคำพิพากษาศาลสูง ซึ่งศาลอุทธรณ์ยืนจำคุก2 ปีน่าเสียดายท่านถูกยึดทรัพย์2ท่าน ถูก คดีอาญาครับ ท่านนายกคนที่30 ท่านจะเจอชะตากรรมอย่างไร จะอยู่ที่ภาคปฏิบัติท่านครับ เราไม่อาจสามารถวัดวันนี้ได้ ดังนั้นผมจึงต้องกราบเรียนท่านประธานว่า การที่ต้องตรวจสอบความเป็นไปได้ของนโยบายอันเกิดจากผู้ปฏิบัตินั้นก็ถือเป็นสิ่งสำคัญ สิ่งที่จะแนะนำท่าน ว่าเราจะหนีชะตากรรมเรื่องคดีก็คือการไม่โกงครับท่านครับ
ประธานรัฐสภาที่เคารพ ผ่านไปยังสมาชิกผู้ทรงเกียรติ เมื่อกี้ท่านอดีตนายกชวนได้กรุณา ให้โอวาทกับกระผม รู้สึกเป็นเกียรติครับน้อมรับคำติ คำแนะนำข้อควรระวังที่ท่านได้พูด ท่านอาจจะรู้จักผมดีพอเพราะว่าท่านเรียกชื่อผมผิดไปในตอนต้นเศรษฐาครับเศรษฐาไม่ใช่เชษฐาครับ
ก็มีหลายส่วนนะครับในเรื่องของงบประมาณในนี้เดี๋ยวก็ต้องหารือกันอีกในรายละเอียดตรงนี้เราก็ต้องดูเพราะว่ามาตรา 28 เนี่ยจริงๆแล้วมันมีหลายส่วนนะครับมีหลายส่วนซึ่งบางโครงการอาจจะไม่ทำแล้วก็อาจจะใช้ในวงเงินที่ไม่ทำแล้วมา finance ในส่วนนี้นะครับเพราะมีหลายโครงการที่อาจจะแบบไม่ได้ทำแล้วไม่ได้ใช้วงเงินในมาตรา 28 ก็อาจจะมีวงที่เหลืออยู่พออยู่นะครับ เดี๋ยวคงต้องไปดูก่อน
ว่า 18,000 ล้านบาทยังเป็นตัวเลขนั้น
อ๋อ อันนี้คือของปีนี้ อันนี้ของปีนี้ที่เหลือนะครับปีหน้าปุ๊บเนี่ยปกติเนี่ยทุกปีพอสิ้นปีงบประมาณปุ๊บต้นปีเขาก็จะใช้คืนใส่ประมาณสักแสนล้านแสนล้านเขาใช้คืนแต่คราวนี้ใช้คืนที่เพื่อจะเอาไปใช้โครงการสำหรับปีหน้านะครับซึ่งปีหน้าเรื่องของ ราคาอะไรมันก็ค่อนข้างจะดีเดี๋ยวเราก็ลองดูว่า มันจะมีวงเท่าไหร่
งั้นหมายความว่าอาจจะมีเงินแสนบวก 18,000 อย่างนี้เหรอคะ
อาจจะเยอะกว่านั้นก็เดี๋ยวลองดูเพราะว่ามันเรื่องการจัดสรรงบประมาณด้วยก็อาจจะประหยัดตรงนู้นประหยัดตรงนี้มาใช้ส่วนนี้ได้เดี๋ยวต้องศึกษาคุยกันมันก็มีหลากหลายแต่ในที่สุดแล้วมันก็ต้องมีแบบเดียวที่ทุกคนใช้เพราะมันจะได้เข้าใจตรงกันนะครับเดี๋ยว มันยังไม่ยุติ เดี๋ยวขอให้ยุติมันจะได้ชัดเจนว่าข่าวออกไปเดี๋ยวมันจะสับสนประชาชนจะได้ออกรู้ว่าเฮ้ยตกลงจะทำยังไงเดี๋ยวนี้ออกไป แบบนู้นเดี๋ยวนี้ออกไปแบบนี้คนก็สับสนนะผมคิดว่าอย่าพึ่งเลยรับรองถ้า เราได้ข้อยุติ เราประกาศไปแน่ว่ามันจะเป็นยังไงซึ่งในไม่ช้านี่แหละอดทนนิดนึงอดทนนิดนึง
เหมือนคนละครึ่งไม่เหมือนนะเงินดิจิตอลไม่เหมือนคนละครึ่งเงินดิจิตอลเนี่ยก็คือเงินทั้งหมดเป็นของรัฐ เออรัฐลงทุน 100%แต่เงินคนละครึ่งเนี่ยรัฐ50คนอีก50ถูกไหมและถ้าบอกว่า คนละครึ่งอีกครึ่งนึงคนไม่มีตังค์กลุ่มคนไม่มีตังค์เขาจะจัดอยู่ในกลุ่มบัตรสวัสดิการกลุ่มคนกลุ่มนั้นน่ะให้ไปเลย เพราะว่ามันเป็นรากหญ้ามันเป็นกลุ่มคนรากหญ้าแล้วกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากเอาเงินใส่มือเขาเขาก็จะใช้ตามร้านใกล้ๆบ้านเขาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแต่เงินดิจิตอลเนี่ยก็คือให้กับทุกคนที่อยู่ในช่วงอายุนั้นๆคนมีก็จะยิ่งมี คนไม่มีก็จะช่วยเหลือถูกไหมและมันจะสร้างวินัยการเป็นผู้รับ ให้กับคนในประเทศอีกด้วยประชานิยมไม่ว่าประเทศไหนยุคไหนเนี่ยมันก็ทำลายวินัยของคนทั้งนั้น
ที่ผ่านมาทั้งทักษิณชินวัตรยิ่งลักษณ์ชินวัตร นะครับก็เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับการทำทุจริตคอร์รัปชันและปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นะครับการอภิปรายงบประมาณ นะที่เป็นการแถลงนโยบายของรัฐบาลกลับกลายเป็นช่วงการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับภาพลักษณ์ที่เริ่มต้น ที่รัฐบาลได้ทำการแถลงการนั้นก็ทำให้ขาดความเชื่อมั่นเป็นอย่างมากโดยเฉพาะเงินดิจิทัล นะฮะซึ่งเงินดิจิทัลตอนนี้ก็จะใช้ พรบการคลังนะครับ ที่จะเอามาใช้ตามมาตรา 28 นะครับเพื่อที่จะไปยืมเงิน ในส่วนของธนาคารต่างๆและรัฐวิสาหกิจ และกลับมาแจกอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งก็เป็นประเด็นที่ ถูกจับตามองอย่างมากเลยทีเดียว เชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจ นะครับคราวนี้จะใช้พรบ วินัยการเงิน นะฮะตามมาตรา 28 จากข้อมูลของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับออกมายืนยันว่าจะมีการยืมเงิน จาก ธนาคารเอกชนนะครับแล้วก็ธนาคารของรัฐ นะครับแล้วก็รัฐวิสาหกิจ ซึ่งการดำเนินการลักษณะดังกล่าวเป็นการไปยืมเงินใครทราบไหมฮะ คือการยืมเงินพวกเราฮะ ที่ไปฝากในธนาคาร นะครับต่างๆทางรัฐบาลของเศรษฐาทวีสินก็จะมีการยืมเงินเหล่านี้แล้วก็เอามาแจกประชาชน ประเด็นที่น่าสนใจคือการเอาเงินดิจิทัลมาแจกประชาชนรอบนี้เขาจะสร้างแอปพลิเคชันขึ้นใหม่ไปซื้อเงินดิจิทัลก่อน ไปปั่นดิจิทัลก่อนนะครับแล้วจึงจะเอามาแจกประชาชนแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือการที่จะเอามาแจกประชาชนและให้ประชาชนใช้เนี่ยอยู่ในรัศมี4กิโลฮะ รัศมี4กิโลที่ว่าเนี่ย นะครับ มีหัวใจสำคัญคือ ร้านค้าโชห่วยนะครับร้านสินค้าใดๆที่ไม่เสียภาษีให้กับรัฐไม่สามารถที่จะ เข้าร่วมโครงการได้นั่นหมายความว่ามีแต่นะครับเจ้าสัวทั้งนั้นบริษัทของเจ้าสัวทั้งนั้น ที่เศรษฐาไปกินข้าวด้วย นะฮะก็จะได้ประโยชน์จากเงินดิจิทัล แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือ คนที่อยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอโดยเฉพาะริมชายแดนเนี่ยมีรัศมีห่างจากพื้นที่4 กิโลนะครับ ไม่มีแม้กระทั่งเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับไม่มีแทบไม่มีโชห่วยเลย นะครับจะเป็นปัญหาหลักที่จะทำให้เงินดิจิทัลส่วนนี้ไม่สามารถใช้ได้นะครับแล้วก็ไม่สามารถใช้อย่างทัดเทียม แล้วก็คนที่ได้ประโยชน์กลับกลายเป็นบรรดาเจ้าสัวทั้งหลายนะครับแต่อย่างไรก็ตามฮะ ในเชิงงานสังเคราะห์คุณชวนหลีกภัยก็เตือนเหมือนที่ผมเคยเรียนไว้ นะว่าจะมีจุดจบไม่ต่างจากทักษิณและยิ่งลักษณ์โดยเฉพาะคดีจำนำข้าว คดีหวยบนดินนะที่ทักษิณโดนมาจำคุก นะครับซึ่งแน่นอนนะโอกาสที่จะ เกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้โดนมาตรา157เรื่องหวยบนดินนะเรื่องจำนำข้าวเคยโดนมาก่อนเนี่ยมีโอกาสจะเกิดกับเงินดิจิทัลเนี่ยสูงมากนะครับถ้าเกิดขึ้นมางานนี้ต้องโดนทั้งแพ่ง และอาญาใครที่เข้าร่วมขบวนการก็ไม่ต่างจากบุญทรงฮะซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ สุดท้ายติดคุกถึง45 ปีเลยทีเดียวฮะเรื่องนี้ต้องจับตามองนะฮะ ทำได้นะฮะแต่รัฐธรรมนูญกำหนด เรื่องของการทำประชานิยมนั้นทำไม่ได้นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
นับจากนี้โลกทั้งโลกจะต้องรู้คนทั้งโลกจะได้ดูการกอบกู้สันติสุข โดยบทเพลงที่ขับขานโดยล้านลูกปลุกแผ่นดินนี้ให้ลุกออกจากทุกข์และเกลียดชัง แล้วก้าวเดิ บนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวัง สร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเลือดน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนร้อนหลอกใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากถางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใดคือการให้อภัยทาน แล้วก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวัง สร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเลือดน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนร้อนหลอกใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากถางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใดคือการให้อภัยทาน ครับ